สวัสดีครับทุกคน ผมนัทนะครับ คือไม่ว่าเราจะอยู่ตามร้านกาแฟ ห้องสมุด หรือ co-working space ต่างๆ ภาพชินตาที่เรามักจะเห็นกันเป็นประจำก็คือนักเรียนนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ใส่หูฟังฟังเพลงไปด้วย จนมันก็ทำให้ผมเกิดสงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วการฟังเพลงเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงหรือเปล่า และเดี๋ยวในวันนี้นะครับ พวกเราก็จะไปหาคำตอบกัน ผมว่าในการที่เราจะตัดสินประสิทธิภาพของดนตรีในฐานะเครื่องมือที่ช่วยพวกเราติวหนังสือหรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มันเรื่องสำคัญครับที่เราจะต้องเข้าใจถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับดนตรีเสียก่อน คือผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินชื่อว่า The Mozart Effect มันเป็นความเชื่อที่บอกว่าเมื่อเราฟังดนตรีคลาสสิกนะครับ หรือดนตรีที่ถูกประพันธ์โดยคุณโมซาร์ท เราจะมีปัญญาด้านปฏิสัมพันธ์หรือ Spatial Intelligence เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกค้นพบเมื่อนักวิจัยได้ทำการทดลองกับกลุ่มเด็กนักเรียนในมหาวิทยาลัยครับผม โดยพวกเขาได้ให้กลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ ฟังดนตรีบรรเลงของคุณโมซาร์ทก่อน แล้วก็มาทำแบบทดสอบปัญญาปฏิสัมพันธ์ ซึ่งเขาก็พบว่าหลังจากที่ได้ฟังเพลงไปแล้วเนี่ยครับผม ในระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาที นักเรียนสามารถทำข้อสอบเรื่องปัญญาด้านปฏิสัมพันธ์นะครับผมได้ดีขึ้น และถึงแม้ว่า research นี้จะบอกว่า The Mozart Effect นั้นเป็นสิ่งที่ชั่วคราวครับผม หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากที่ได้ฟังเพลงบรรเลงของคุณโมซาร์ท คนหลายๆคนได้นำ research นี้นะครับไปตีความผิดๆ จนมันกลายเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าการฟังดนตรีคลาสสิกหรือดนตรีที่ถูกบรรเลงโดยคุณโมซาร์ทนะครับ มันจะทำให้เรามีความฉลาดด้านปัญญาปฏิสัมพันธ์หรือฉลาดขึ้นรอบด้านเลยครับผมอย่างถาวร ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องครับ ผมยังจำได้เลยครับผมว่าในช่วงระดับประถมนะครับ คุณครูประจำชั้นก็มักจะชอบเปิดดนตรีคลาสสิกให้ผมกับเพื่อนๆของผมฟัง ขณะที่พวกเรากำลังทำโจทย์คณิต หรือนั่งอ่านหนังสือนอกเวลาครับ เพราะว่าเขาอยากให้มันเกิด The Mozart Effect ขึ้นในพวกผม และ research ดั้งเดิมที่ทำเกี่ยวกับ The Mozart Effect นั้นถูกทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับผม คือ research นี้นะครับผมถูกตีพิมพ์โดยคุณ Rauscher กับเพื่อนร่วมงานของเขา แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ research ของ researcher รุ่นต่อๆมานะครับ เขาได้ให้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนว่าโดยแท้จริงแล้ว The Mozart Effect นั้นมันดีอย่างที่หลายๆคนคิดหรือเปล่า ยกตัวอย่างนะครับ มันมี research meta analysis หรือการที่เราอ่านงานวิจัยเป็นร้อยเป็นพันงานนะครับผม แล้วก็พยายามหาข้อสรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปทางไหนของคุณไพชนิกครับผม คือ research meta analysis ของคุณไพชนิกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะเขาได้ค้นพบว่า research ที่ถูกตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่อง The Mozart Effect นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ lab วิจัยบางแห่ง ยกตัวอย่างเช่น lab ของคุณ Rauscher นะครับ เขามีแนวโน้มที่จะพูดไปในเชิงสนับสนุน The Mozart Effect มากกว่างานวิจัยอื่นๆที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ lab พวกนั้นครับ คือพูดง่ายๆก็คือคุณไพชนิกนะครับ คิดว่ามันต้องมี confounding publication bias เกิดขึ้นในกระบวนการตีพิมพ์ครับผม และดังนั้นเขาจึงมีข้อสรุปอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับผม ซึ่งก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือ The Mozart Effect นั้นไม่ได้ช่วยให้เด็กฉลาดขึ้น อย่างที่สองก็คือไม่ได้เป็นเหตุให้เรียนดีขึ้น และอย่างที่สามก็คือไม่ได้ช่วยเสริมความสามารถด้านมิติสัมพันธ์แบบถาวรครับผม และคุณไพชนิกก็ได้ทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่า โดยภาพรวมนั้นมันมีหลักฐานอยู่น้อยมากๆ ที่แสดงให้เห็นว่า The Mozart Effect นั้นช่วยให้เราฉลาดขึ้นได้ครับ และก่อนที่เราจะมาตัดสินกันนะครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยครับผมการฟังดนตรีมันช่วยให้เราอ่านหนังสือ และทำงานได้อย่าง productive มากขึ้นจริงหรือไม่ ผมอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกับ สี่ สมมติฐานที่ได้พูดถึงเรื่องนี้เสียก่อนครับผม สมมติฐานที่ หนึ่ง ก็คือ the arousal hypothesis ก็คือดนตรีกระตุ้นหรือ arouse สมองของเราในรูปแบบจะช่วยให้เราทำงานที่ต้องใช้การคิดได้ดีขึ้นครับ สมมติฐานที่ สอง ก็คือ the mood hypothesis ครับผม เขาก็บอกว่าดนตรีที่เราชอบเนี่ยครับผมจะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้น และดังนั้นก็จะส่งผลให้เราทำงานที่ต้องใช้ความคิดได้ดียิ่งขึ้นอีกครับ แล้วก็ hypothesis ที่ สาม หรือสมมติฐานที่ สาม นะครับผมก็คือ the preference hypothesis ก็คือการที่เราฟังดนตรีที่เราชอบนะครับ มันจะกระตุ้นให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้นครับ และอันสุดท้ายนะครับผมก็คือทฤษฎีที่มีชื่อว่า the rhythm theory ครับ คือเขาบอกว่าจังหวะของดนตรีนะครับจะกระตุ้นสมองส่วน cerebrum ซึ่งก็จะช่วยให้เราตอบคำถามที่ต้องใช้มิติสัมพันธ์ได้ดีขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมมติฐานที่ผมยกตัวอย่างมาทั้ง สี่ สมมติฐานก็ล้วนเป็นเพียงสมมติฐานเท่านั้น คือมันยังไม่มีคำอธิบายที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายเลยครับผม แล้วก็ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสียด้วยสำหรับ สี่ สิ่งนั้น และดังนั้นถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่ามันควรจะต้องมีวิธีที่เป็นปัจเจกมากกว่านี้ในการช่วยเราตัดสินว่าจริงๆแล้วดนตรีเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นหรือไม่ ผมก็มี สาม อย่างที่ผมอยากให้เพื่อนๆคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลา อย่างแรกก็คือลักษณะนิสัยส่วนตัวของเพื่อนๆครับผม อย่างที่สองก็คือชนิดของงานที่เพื่อนๆสนใจจะทำขณะฟังดนตรี และอย่างที่สามก็คือชนิดของดนตรีที่เพื่อนๆสนใจจะฟังครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนึกถึง สาม สิ่งนี้ตลอดระยะเวลาของคลิปนี้เลยนะครับ ที่เราจะมาช่วยกันตัดสินว่าจริงๆแล้วการฟังดนตรีนั้นช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นหรือไม่ เมื่อพูดถึงเรื่องลักษณะนิสัยส่วนบุคคลนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด คุณคริสโตเฟอร์เพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้มีงานวิจัยงานหนึ่ง ที่เขาได้ทำเพื่อสำรวจว่าความแตกต่างในกระบวนการทำงานของสมองแต่ละคนนะครับ มันทำให้ดนตรีมีผลกระทบที่แตกต่างกันออกไปต่อพวกเขายังไงบ้าง คือเขาก็ได้พบว่าคนที่มี high working memory capacity นะครับ หรือความจำที่ดีในการทำงาน ยิ่งดีเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งได้รับผลกระทบจากดนตรีน้อยลงเท่านั้นครับผม เมื่อต้องทำงานที่เกี่ยวกับการอ่านจับใจความ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คุณด็อกและเพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้มีงานวิจัยอีกงานหนึ่ง ที่เขาได้ทำเพื่อหาความแตกต่างว่า introverts กับ extroverts นะครับผมได้รับผลกระทบจากดนตรีที่แตกต่างกันออกไปอย่างไร แล้วเขาก็ได้พบว่าดนตรีนะครับผมมันจะทำร้าย flow การทำงานของ introverts มากกว่า extroverts ครับผม ซึ่งมันก็ฟังดูขึ้นอยู่นะครับ เพราะมันก็มีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่มีชื่อว่า The Eysenck Theory of Cortical Arousal States ที่ได้อธิบายว่า extroverts นะครับผม หรือคนที่ชอบเข้าสังคมอยู่แล้ว มักจะมีความต้องการที่ต้องถูกกระตุ้น ในที่นี้โดยดนตรี มากกว่า introverts ครับผมที่ถูกกระตุ้นพอเพียงอยู่แล้ว และเมื่อมีสิ่งกระตุ้น หรือสิ่งเร้าเข้ามาอย่างดนตรีนะครับ มันก็จะทำให้พวกเขาเสีย flow การทำงานได้ครับ นอกจากนี้นะครับในปี สองพันสิบ Study ของคุณแอนเดอร์สันก็ได้ทำให้พวกเราเห็นถึงข้อเสียของการฟังเพลงไปด้วยขณะทำงานครับ คือคุณแอนเดอร์สันนะครับเขาได้บอกว่าคนที่เลือกที่จะทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับ เขาจะมี metacognition หรืออภิปัญญา คือมันแปลไทยเป็นไทยก็คือเป็นการที่เรารู้และเข้าใจถึงกระบวนการคิดของตัวเองครับผม น้อยกว่าคนที่จะเลือกทำงานในที่เงียบๆแบบไม่ฟังเพลงครับ คุณแอนเดอร์สันก็ได้ทำการทดลองนะครับ โดยการเรียกนักเรียนมากลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่ง แล้วก็แบ่งพวกเขาเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มที่หนึ่งนั้นก็เป็นกลุ่มของนักเรียนที่บอกว่าอยากทำงานไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย กับกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มของนักเรียนที่เลือกว่าอยากทำงานในที่เงียบๆครับผม ไม่อยากทำงานไปด้วยฟังเพลงไปด้วย และหลังจากที่แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้ว คุณแอนเดอร์สันก็ได้ให้ทั้งสองกลุ่มนั้นทำแบบทดสอบการอ่านจับใจความครับ และเมื่อทำเสร็จเขาก็ได้นำคะแนนของทั้งสองกลุ่มมาเทียบกัน แล้วก็พบว่านักเรียนกลุ่มที่สองนะครับ หรือกลุ่มที่เลือกที่จะทำงานแบบไม่ฟังเพลง ทำคะแนนได้ดีกว่ากลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มของนักเรียนที่เลือกจะฟังเพลงไปด้วยขณะทำงานครับ รูปแบบของการทำงานผมเชื่อว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ มันเป็นตัวชี้วัดเลยก็ว่าได้ว่าการฟังเพลงไปด้วยขณะทำงานนะครับ มันจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อพวกเราในฐานะคนที่ทำงานอยู่ เพราะถ้าเรายึดการทำงานแบบอ่านจับใจความเป็นหลักนะครับ มันมี study อยู่มากมายเลยครับผมที่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเกือบทั้งหมดเลยครับผมก็ได้พูดว่าการที่เราฟังเพลงไปด้วยขณะทำการอ่านจับใจความไปด้วยนะครับ มักจะส่งผลให้เราจับใจความได้แย่ลงครับ และในเป็นร้อยเป็นพัน study ที่มีอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มีเพียง study เดียวที่บอกว่าการอ่านจับใจความขณะฟังเพลงไปด้วยนั้น มันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยครับ คือฟังเพลงก็ไม่ได้ช่วยให้เราทำได้แย่ลง แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าหากเรามองถึงการทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับผม หรือแก้ไขสมการตัวเลขพวกนี้ มันมี study อยู่พอๆกันเลยครับผม ที่ได้บอกว่าการฟังเพลงไปด้วยขณะทำงานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไปด้วยนะครับ มันไม่มีผลต่อกันครับ คือฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ไม่มีผลให้เราทำงานได้แย่ลง แต่อีกครึ่งหนึ่งก็บอกว่าขณะที่เราฟังเพลงไปด้วยและทำโจทย์คณิตศาสตร์ไปด้วยนะครับ เราทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้แย่ลง ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องของชนิดของดนตรีที่เพื่อนๆฟังกันครับ มันมี research อยู่ประมาณนึงเลยที่ได้พูดว่าถ้าหากเราฟังดนตรีแบบมีเสียงร้องขณะที่เราทำงานไปด้วยนะครับ มันจะส่งผลเสียให้เรามากกว่าการที่เราฟังดนตรีที่ไม่มีเสียงร้องหรือพวก instrumental music ทั้งหลายครับ คือคำอธิบายของ research พวกนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราฟังดนตรีที่มีเสียงร้องนะครับ สมองส่วนหนึ่งของเราจะถูกแยกประสาทออกไปเพื่อจับใจความคำพูดที่เขาร้องออกมาครับผม คือถึงแม้มันจะเพราะก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่เราแบ่งสมองส่วนหนึ่งไปตีความพวกนั้นนะครับ มันทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับงานที่อยู่ต่อหน้าเราได้อย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และดังนั้นเราจึงมีประสิทธิภาพในการทำงานที่น้อยลงไปเมื่อเทียบกับการทำงานและฟังเพลง instrumental music ครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทราบครับผม ก็คือมันไม่มีงานวิจัยไหนเลยนะครับ ที่ได้บอกว่าการฟังดนตรีคลาสสิกนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับผม เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คือสรุปก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกดนตรี instrumental music อันไหนก็ได้เลยครับผม อาจจะเป็น jazz hip hop lo-fi หรืออาจจะเป็น blues แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับผม เพราะมันไม่มี research ไหนที่บอกว่าการฟังดนตรีคลาสสิกนั้นมันดีกว่าการฟังดนตรีประเภทอื่นๆ และในตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าและสรุปแล้วเราควรฟังเพลงไหมขณะทำงานหรืออ่านหนังสือ คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยครับ แต่ว่าผมก็มีคำแนะนำให้เพื่อนๆดังนี้ครับ คำแนะนำแรกก็คือผมอยากให้เพื่อนๆเลือกฟังดนตรีที่เป็นพวกดนตรีบรรเลงครับผมที่ไม่มีเสียงร้อง เพราะอย่างที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ ดนตรีที่มีพวก vocal หรือเสียงร้องนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเสียสมาธิจากการทำงานมากกว่าดนตรีบรรเลงต่างๆ แบบพวก instrumental music ทั้งหลายครับ เพราะว่าถ้ามีเสียงร้องเราก็ต้องแยกประสาทไปแปลเสียงร้องนั้น แล้วเราก็ไม่สามารถโฟกัสกับงานได้อย่างเต็มที่ครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆคำนึงถึงก็คือความชอบของเพื่อนๆครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเลือก instrumental music ที่เพื่อนๆชอบที่สุดครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็น classical music ครับผม เพราะมันเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนที่บอกว่าการฟังดนตรีคลาสสิกนั้นมันดีที่สุดสำหรับ flow การทำงานครับผม นอกจากว่าเพื่อนๆจะชอบดนตรีคลาสสิกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถฟังเพลงคลาสสิกได้ครับ อย่างที่สองที่ผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึงเวลาตัดสินว่าเพื่อนๆอยากจะฟังเพลงหรือไม่เวลาทำงานหรืออ่านหนังสือนะครับ ก็คือเรื่องของ study scenarios ครับผม หรือสภาพแวดล้อมของการทำงานของเพื่อนๆขณะอ่านหนังสือครับ คือมันน่าเสียดายนะครับที่มันไม่มี research หรืองานวิจัยอะไรที่มาบอกว่า study scenarios แบบไหนนะครับเป็น ideal หรือดีที่สุดสำหรับการทำงานครับผม และดังนั้นผมจึงอยากให้เพื่อนๆลองทดลองกับตัวเองดูครับว่า study scenarios แบบไหนเหมาะสมกับเพื่อนๆมากที่สุด เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับสำหรับผมก็คือตั้งแต่ม .สี่ นะครับผมก็ได้ค้นพบว่า การที่ผมอ่านหนังสือจับใจความหรืออ่านหนังสือนอกเวลาไปด้วยขณะฟังเพลงนะครับ มันทำให้ผมวอกแวกไม่ค่อยมีสมาธิ แล้วก็ไม่เข้าใจเนื้อหาของหนังสือมากขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าหากผมฟังเพลงขณะที่ผมทำโจทย์วิทยาศาสตร์อย่างพวกเคมี ฟิสิกส์ ชีวะ หรือทำโจทย์เลขนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้การทำโจทย์พวกนั้นมัน enjoy ได้มากขึ้นนะครับ มันรู้สึกสนุกไปกับเสียงดนตรี แล้วก็สามารถทำให้ผมทำโจทย์ได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ แบบเป็นชั่วโมงเลย ผมเชื่อว่าสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับ เพื่อนๆก็คงจะใช้วิธีคล้ายๆกับผมเนี่ยแหละครับ เพราะไม่ช้าก็เร็วเราก็จะค้นพบว่าการฟังเพลงขณะทำงานนั้นมันเหมาะกับการทำงานบางชนิดเท่านั้น อย่างสำหรับผมก็คือทำโจทย์วิทยาศาสตร์หรือโจทย์เลข อย่างไรก็ตามผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนลอง customize วิธีนี้ให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะครับ ลองปรับพฤติกรรมการฟังดนตรีขณะทำงานไปด้วยให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด เพื่อที่เพื่อนๆจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและ productive มากที่สุดครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ค้นพบก็คือ ถ้าหากเราเลือกจะฟังเพลงขณะทำงานนะครับ การเปิดเพลงเดิมซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาโดยที่ไม่เปลี่ยนเพลงนะครับผม มันอาจจะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้ productive มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีสมมติฐานอยู่อย่างหนึ่งที่มีชื่อว่า the changing state hypothesis ซึ่งเขาก็บอกว่าการเปลี่ยนเพลงบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราเสียสมาธิ และดังนั้นจึงไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผม จากที่ผมได้ทำการ research มานะครับ มันค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าการฟังเพลงอย่างเดียวเพียวๆเนี่ยครับ มันไม่เพียงพอจะช่วยให้เราฉลาดขึ้นได้ครับ และดังนั้นผมอยากให้เพื่อนทุกคนทราบนะครับว่าเป้าหมายแท้จริงของพวกเราก็คือ การที่เราหาดนตรีที่มันจะ disrupt flow การทำงานของเราน้อยที่สุด หรือทำให้เราเสียสมาธิน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถ maximize productivity ของเราในการทำงานได้ และคือถึงแม้มันจะมี research มากมายเลยนะครับ ที่ได้พูดถึงผลกระทบของการฟังดนตรีต่อการทำงานในระยะสั้น มันยังไม่มี research ไหนเลยครับผมที่ได้พูดถึงผลกระทบของดนตรีในการทำงานระยะยาวครับ สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าการเปิดเพลงขณะทำงานนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยผมทำงานได้เป็นระยะเวลานานขึ้นมากนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็มักจะเริ่มจากการทำงานแบบไม่เปิดเพลงเสียก่อนครับ แต่พอผมรู้ตัวว่าผมเริ่มวอกแวก เริ่มไม่มีสมาธิในการทำงาน ผมก็จะกดเปิดเพลงแล้วก็ทำงานไปด้วยครับ คือคำแนะนำที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆในจุดนี้ก็คือ ผมอยากให้เพื่อนๆใช้ดนตรีให้เป็นเหมือนกับคุณครูที่คอยตักเตือนเราเวลาเราไม่มีสมาธิทำงานครับผม แล้วก็เป็นคุณครูที่คอยให้กำลังใจเราให้ฮึดสู้ต่อไปให้ทำงานต่อไปติดต่อกันระยะเวลานานๆ จนงานที่เราตั้งใจจะทำเสร็จสมบูรณ์ครับผม สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ได้ใช้เวลาหาข้อมูลอยู่นานพอสมควรเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติม หรืออ่าน study ที่ผมได้อ้างอิงนั้น ก็สามารถกดลิงก์ใน description ได้เลยครับผมที่ผมแปะเกี่ยวกับ study ที่ผมได้อ้างอิงไว้ทั้งหมดให้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดที่แตกต่างจากผมหลังจากที่ได้ไปอ่าน study เหล่านั้นมา ก็อาจจะลองถกกันเล่นๆในคอมเมนต์ดูได้ครับผม เผื่อว่าเราทั้งคู่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยกัน ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้มาจนจบ และเพื่อนๆล่ะครับผมสรุปแล้วฟังเพลงกันบ้างไหมครับเวลาที่เพื่อนๆติวหนังสือหรืออ่านหนังสือ สามารถคอมเมนต์ตอบผมมาได้เลยนะครับ และเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับผมว่าขณะนี้กำลังชอบฟังดนตรีไหนอยู่ขณะทำงานหรืออ่านหนังสือ เพราะบางทีผมก็อยากจะลองเปลี่ยนดูเพลงใหม่ๆดูบ้างครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ